ต่อไปถ้าหากว่าจิตใจของท่านเจริญพอ มีความเข้มแข็งมีพลัง ทางจริยธรรมพลังขนาดว่าจริยธรรมเข้มแข็งที่สังคมจะครอบงำไม่ได้ ค่านิยมผิดผิดที่เคยผิดมาแล้ว กลับออกไปนี้มันจะครอบงำเราไม่ได้ นั้นท่านได้ ทำให้ศาสนาปรากฏขึ้น ในรูปของอาริยสาวกฝ่ายฆราวาส อย่าลืมว่าระบบสงฆ์เนี่ย ตั้งแต่พระอรหันต์ลงมาถึงพระปุถุชนจะเป็นจะเป็นบุคคลที่มีชีวิตขึ้นต่อวัตถุน้อยที่สุด ยิ่งเป็นพระอริยบุคคล ทั้งที่เป็นฆราวาสและเป็นพระสงฆ์ อย่าลืมว่าอริยบุคคลไม่ใช่มีแต่พระสงฆ์นะฆราวาสก็ยังมีอยู่แม้ปัจจุบันนี้ก็ยังมี จะเป็นบุคคลที่ลอยตัวอยู่ในสังคมใหญ่ๆที่เต็มไปด้วยการ ครอบงำแล้วก็ลุ่มหลงมัวเมา ทางกามอารมณ์แต่บุคคลเหล่านี้จะลอยตัวอยู่ในสังคมโดยไม่ถูกครอบงำดีไม่ดีก็จะครอบงำคนอื่น ให้คนอื่นมองเห็นคุณค่าแห่งศาสนาแห่งศีลแห่งธรรม เรียกว่าเป็นผู้มีความเข้มแข็งทางจริยธรรม ที่ผมพูดบ่อยๆว่าตามขบวนอ่อยล่ำหวานบ่มีเฟือน เครือเขาห่อมากกอดเกี่ยวล่ำอ้อยขัดเตาขม อ้อยหวานแสนจะหวานแต่เมื่อถูกเขาห่อบอระเพ็ดมาเกี่ยวมาพันมันขมไปกับบอระเพ็ดแต่ในขณะเดียวกันไอ้บอระเพ็ดไม่ยอมหวานไปกับอ้อย ก็เหมือนบุคคลที่ผ่านขบวนการฝึก จะเป็นฆราวาสก็ตาม จะเป็นพระสงฆ์ก็ตาม เมื่อถึงขั้นที่ เข้มแข็งทางจริยธรรม ศรัทธาศีลจาคะปัญญามั่นคงแล้วจะอยู่ในสังคมอย่างไรสังคมครอบงำไม่ได้ เป็นบอระเพ็ดที่ไม่ยอมหวานไปกับอ้อย แต่จะรักษาความขมของมันอย่างนั้น แต่ในขณะเดียวกันถ้าทำสี่ประการศรัทธาศีลจาคะปัญญา ยังไม่เข้มแข็งก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นอริยสาวก ทีนี้พอออกไปปั๊บเนี่ย ก็จะถูกครอบงำ จากอิทธิพลของสิ่งเหล่านั้นอีกอย่างเก่า ก็เลยกลายเป็นลำอ้อย ที่จะต้องขมไปกับ เขาหอบอระเพ็ดคือจะต้องเปลี่ยนจิตใจไปกับสภาพแวดล้อม ที่ตรงนี้แหละ ความมีอยู่ของพระสงฆ์ ความมีอยู่ของวัดวาอาราม จึงเป็นความมีอยู่ที่มีคุณค่ามากและจะต้องมีต่อไป แต่ความเป็นสิ่งที่มีคุณค่านั้นจะต้องขึ้นอยู่กับตัวพระสงฆ์เอง ว่าพระสงฆ์เราจะเข้าถึงคุณค่าอันนี้ไหมจะมองเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนและจุดยืนอย่างมั่นคงนี้ไหม ถ้ามีอันนี้อยู่ศาสนาก็ยังอยู่ สังคมก็ยังได้รับการหล่อเลี้ยงธรรม จากความมีอยู่ของพระสงฆ์ ความมีอยู่ของวัดวาอาราม อันนี้เองพวกเราจึงต้องลำบากหน่อย พวกท่านที่เข้ามาบวชก็จะถ้าไม่เข้าใจจุดนี้จะรู้สึกว่าลำบาก แต่ถ้าเข้าใจแล้วจะจะเพลิดเพลิน เรียกว่า pleasure in work มีความเพลิดเพลินในการทำงานศักยภาพของตนเองที่มีอยู่แบบไหนก็ ดึงกันออกมา ผู้ที่มีศักยภาพในการขีดการเขียนก็มาเขียนสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ผู้ที่จะมีศิลปะอย่างไรก็เอามันออกมาซึ่งไม่ผิดไปจากศีลจากธรรม ผมว่ามันเป็นบุญของพวกเรามากๆที่ได้ร่วมกันกระทำเท่าที่เวลาที่เรามีอยู่นี่ก็มากแสนจะมาก สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ที่จะมองเห็นก็ตามหรือมองไม่เห็นก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้จะเอื้ออำนวยประโยชน์ต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่า พระสงฆ์มีประโยชน์อะไร ที่เจ้าบวชสามเดือนเนี่ยมีประโยชน์อย่างแน่ เขาจะตอบเขาว่าจังไง ก็ต้องไปตอบเขาให้มันถูกเพื่อเขาจะได้มองเห็นคุณค่าของศาสนา เดี๋ยวนี้มีจำนวนมากที่สึกออกไปแล้วบวชทิ้งบวชขว้างไม่มีครูบาอาจารย์ฝึกฝนอบรม มันนอนรอ รับนับนิ้วมือรอตะวันจันทราให้หมดไปสิ้นไปสึกออกไปก็ไปคุยโอ้ย มันมีประโยชน์จังดอกบวชเฮาก็บวชเพราะแห้งระวะสัน ซ้ำนั่นเพราะคือไปเห็นแต่สิ่งที่มันไม่ดีไม่งาม ในที่สุดแทนที่จะเป็นประโยชน์แก่ศาสนาก็เป็นโทษ ในยุคโลกานุวัตรที่โลกแคบเข้ามาเขาจะเห็นแต่โทษถ้าหากไม่มีผู้รักษาคุณประโยชน์เอาไว้ ด้วยเหตุนี้เอง ที่เราทำกันทำกันมาเนี่ยทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นนี่ยาวมาก มองเห็นได้ชัดเจนในสายตาของ ผู้ที่เป็นบัณฑิต ผมว่ามันน่าจะต้องมีสภาพเช่นนี้แม้ไม่มากก็ยังดี ที่คนโบราณว่า หลายสมัยในป่าขนานับหาล่ำเป็นของหอมแกนจันบ่มีใด คนเต็มบ้านข้าแม่แสนมีมากหาผู้ขืดปากเว่าทำพระเจ้าขาดแค้น ไม่ใหญ่หน่อยในป่าพนาสนบ่อหอนราวีกันดาท่อหาเรื่อง มีแต่คนเห่าเขาดงนาหาประโยชน์แกนหมู่ใหม่มีหน่อยกะส่วนดี สิ่งที่มีแก่นมีแกนแม้จะน้อยมันก็ดีพระสงฆ์องค์เจ้าถ้ามีแก่นมีสาร มีศีลมีสมาธิมีปัญญาแม้จะมีน้อยกลุ่มน้อย ก็ยังเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์หล่อเลี้ยงช่วยอนุเคราะห์แก่กลุ่มมากๆได้ดีอีกด้วย ซุ่มหน่อยๆเนี่ยได้ซอยให้ซุ่มหลายๆยังอยู่ แม่นบ่เป็นตะสแตกบันไดซุ่มหลายๆซุ่มหน่อยๆที่ดีก็ยังมีพลังช่วย ให้เขามองเห็นคุณค่าของสงฆ์อยู่ เพราะนั้นในยุคเดี๋ยวนี้เป็นยุคที่กำลังมีอัตราการทำลายสูงมาก ทำลายศีลทำลายธรรมทำลายศาสนา อัตราในการรักษาในการคุ้มครองก็จะต้องมีประสิทธิภาพมาก แม้มีน้อยก็ให้มันมันมันเป็น กองทัพที่แข็งแกร่งสึกออกไปก็ยังมีส่วนที่ช่วยอยู่ภายนอกในการรักษาอนุเคราะห์ในการคุ้มครองศาสนาคุณธรรมที่ดีที่งามเสิร์ฟไป เป็นเป็นเป็นหัวหน้าเป็นหลัก เป็นฐาน เป็นทั้งผู้หลักเป็นทั้งผู้ใหญ่ คนเรานี่คุณค่ามันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติสมัยก่อนผมเป็นฆราวาส ผม แต่ก่อนผมไม่ดี ทำหมดทุกอย่างกินเหล้าเมายาพอตอนหลังมาผมศึกษาหลักธรรมแล้วผมเปลี่ยน มันเปลี่ยนเป็นคนละคนหน้ามือเป็นหลังมือแล้วคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราในทางสังคมเนี่ยมันก็เปลี่ยนเหมือนกัน เปลี่ยนอย่างไรแทนที่เขาจะมองเราในแง่มุมที่ เหยียดหยามเขากลับให้ความเคารพ บางคนเมาเหล้าเดินมาตามถนนเนี่ย ไปงานศพเดินเมาเหล้ามาเนี่ย ผู้เฒ่าเมาเหล้ามาได้เห็นผมเนี่ยยืน เที่ยงคิงนิ่งเลย เท่าใบที่มันจังหันในตะกี้กินเหล้าแกงให้ยังไง เท่าใบ ไอ้คนตัวสูงๆใหญ่ๆผมโกรธๆตาใบตาคำสอนเมาเหล้าโซเซโซเซมาในในงานศพ เขาเห็นผมฮิปปี้ผมยาวๆเดินผ่านไปเขาหยุด เฮ้ยอยากอายเว้ยเขาว่า อยากอายนักปราชญ์อาจารย์เขาเว้ยจะบอกแหงหลายเฮาเถ่าเร็วเขาว่า นี่มันมีอิทธิพลอยู่ในตัวของมันเรื่องศีลเรื่องธรรม คนขี้เมาสองคนสามคนคุยกันจนจะเห็นผมก็จุดอยากอายเขาบอก อยากอายอาจารย์เขาแน่นักปราชญ์เขาแน่เว้ย ทำไมเขาต้องอายเรา แต่ก่อนเราก็กินเก่งอย่างเดียวกับเขา นี่คือเราครอบงำเขาได้ นางนาเข้าแต่ก่อนนี่เพื่อนฝูงที่เคยกินเหล้าเมายาด้วยกันเดี๋ยวนี้เขามาชวนไม่กิน ยิ่งผมไปทำงานเนี่ยคนงานมันเยอะเพื่อนฝูงระดับเดียวกันระดับ engineer ระดับโฟร์แมนเวลากินเหล้ากินยาเขาเรียกแต่นี่เราไม่กินนะ เราอ่านหนังสือผมท่องหนังสือมนต์พิธี เฮ้ยอย่าไปเรียกพระมากินเว้ยเดี๋ยวบาปเขาว่าครั้งแรกเขาก็เรียกคนโน้นเรียกคนนี้เรียกเอาหน่อยหน้าลูกพี่เขาว่าก๊อกเดียวหน้าแม่เขาว่า ไอ้เราก็เอ้ยกินมามากแล้วมันหมดหลายกระบุงแล้วเว้ย เอาเถอะแกยังอยากชอบเมาอยู่ก็กินไปเถอะฉันเลิก ทำยังไงเขาครอบงำเราไม่ได้หนักๆเข้าเราครอบงำเขาเกรงใจเราเขาจะพูดอะไร อาจารย์แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกรงใจเรา ทีนี้เมื่อเรามีคุณงามความดีอยู่ในจิตในใจ มีการประพฤติที่ดีงามเนี่ยมันแกล้วกล้า เรียกว่าเวสารัสสการณะการกระทำให้ตนเองแกล้วกล้า มีศีลนี่ก็ทำให้แกล้วกล้าการประพฤติที่ดีงามไปไหนก็องอาจสง่าผ่าเผยบ่ย่านหัวไผเลย ย่านหยังนึกหาความชั่วเจ้าของบ่มีไหม มีแต่ซุ่มนั่นที่มันย่านเฮา นี่พระพุทธเจ้าว่าอานิสงส์ของศีลย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าในทุกชุมชน ไม่ขี้ขลาดหวาดกลัวในเมื่อเรากระทำสิ่งที่ถูกต้องดีงาม จ้างมองไม่เห็นภัยใดๆเลยที่จะมาทำให้จิตใจนี้เศร้าหมองขึ้นมา เมื่อมันเป็นอย่างนี้ไปไหนมาไหนก็เหมือนผมนำหน้าละ อยู่ทีหลังเขาดันขึ้นหน้า เป็นคนหนุ่มฮิปปี้นี่ต้องมานำหน้าพวกผู้เฒ่าผู้แก่ จะไหว้พระจะสวดมนต์จะสมาทานจะกล่าวถวายอะไร เขาได้เขาก็ไม่พูด โอ้อยากอายไปเขาว่า เราก็นำหน้าดิ่งเลย มันก็เลยต้องเป็นผู้นำอย่างนี้ กุศลธรรมเมสุ ชนะปาโมกโข เป็นหัวหน้าของชุมชนในการกระทำคุณงามความดี ผมต้องการอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ได้เข้าใจจุดนี้เมื่อเวลาเราศึกหาราเพศไปก็ดีอยู่ไหนก็ดีให้มีความแกล้วกล้า ทางจริยธรรมอย่างนี้ บ่แม่นว่าสิกไปแล้วว่าจะไปฮอดวัดเงาบุญพูดไปนั่งอยู่ทางหลังหมู่คนญาติดีเขาสิว่าทิศทิกไม่จานทิกไม่มาแล้วอ่ามาพาไหวพาเนี่ยโอ้ยเอารถเจ้า อยู่ด่าเข้าไปเต็กโอ้ยเสียจีหอเพิด บางทีก็บอกเฮ้ยลูกศิษย์อาจารย์ต้องพบเรื่องไหนว่าทั้งนามด้วยโอ้ยโอ้ยพอปัดใบใบขึ้น มันต้องมีความแกล้วกล้า ในสิ่งที่ถูกต้องดีงามนำไปเลยชนะปาโมกโขนำหน้ามหาชนไปเลย ในสิ่งที่ดีที่งาม อย่าไปหักไปโค่นมันมันอยู่ของมันเฉยๆเดี๋ยวมันก็จะขาดไปสลอกไอ้นั้น เราเข้าใจจุดนี้ สถานภาพของพระสงฆ์ยืนอยู่จุดนี้ ในสังคม บทบาท ของพระสงฆ์ คือ ยืนอยู่กับความถูกต้อง ไม่ให้ค่านิยมที่ผิดผิดในยุคโลกานุวัตรมาครอบงำเราได้ ถ้าอย่างนี้เราจึงจะเป็นหลัก ให้แก่สังคมในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว วัฒนธรรมนี่อย่าไปอย่าไปหลงว่ามันดีหมดทุกอย่าง ไอ้ที่เป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรมทั้งหมดมันวิวัฒนาการมาจากเรื่องกิน เรื่องเสพกาม เรื่องการพักผ่อนหลับนอนเรื่องสนุกสนานเรื่องนันทนาการทั้งหมดมันไปเกี่ยวกันกับเรื่องเสพกามอย่างเดียว เพราะนั้น จับรากจับเง่ามันได้เลยว่าตัววัฒนธรรมทั้งหมดออกมาเป็นรูปธรรมเป็นเรือนชานบ้านช่องเป็นปราสาทราชวังนั่นก็ วัฒนธรรมในการ พักผ่อนหลับนอนให้มันดีๆนกหนูปูปีเขาพัฒนาไม่ได้พวกอยู่ฮูก็อยู่แต่ในฮู พวกทำรังก็ทำรังอย่างไรก็รังอย่างนั้น นกเขามันเกิดมาเนี่ยแสนล้านปีแล้วยังบ่มีรังทรงสเปนยังแบนเตะเละเตะเละอยู่คือเก่ามันนอนมันมีเท่านั้น ไอ้เจ้ามนุษย์เนี่ยมันเอ้ยเหตุขึ้นมาบ่แล้วว่าวัฒนธรรมไทยเพิ่นว่าเฮือนทรงไทยสูงตรงยัง เราดูได้เลยว่า รากเหง้าแห่งวัฒนธรรมมันมาจาก เรื่องกินอาหาร เรื่องการแสวงหาเรื่องกินการแสวงหาการสืบพันธุ์ การดำรงอยู่ด้วยการหลับการนอน การ ดำรงอยู่ด้วยการต่อต้านภัยอันตรายและการหลบภัยมันจะมีระบบอันนี้ขึ้นมา ผิดบ้างถูกบ้างระบบการทำลายก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรม เพราะเหตุนั้นเรายืนเป็นหลัก เอาธรรมะเนี่ยเข้ามาประสานสิ่งเหล่านี้ธัมโมหิเตสังอธิโกวิเศโส ธรรมะนี้ทำให้มนุษย์ประเสริฐ ถ้าหากมนุษย์ไม่มีธรรมะ ก็เหมือนกับสัตว์หรืออาจจะเร็วกว่าสัตว์ เพราะนั้นวัฒนธรรมที่ชัดเจนก็คือการ ปรับดุลยภาพ ของชีวิตในความจำเป็นสี่ประการหลักนี้ให้มันอยู่ในลักษณะที่ไม่เบียดเบียนตนเองผู้อื่นโดยเราเป็นพระสงฆ์จะต้องมีบทบาทชี้นำอันนี้และยืนอยู่บนจุดที่ถูกต้องอันนี้เป้าหมายชัดเจนที่จะนำสังคมไปสู่ความเป็นอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนทั้งคนฉลาดทั้งคนโง่ทั้งคนรวยทั้งคนจน ชีวิตเราเป็นแบบอย่างอยู่ตรงกลางทอดตัวลงอยู่ตรงกลางเอาน้อยๆให้มากๆ เป็นอยู่อย่างปลดปล่อยลักษณะเช่นนี้เป็นการเชื่อม เชื่อมคนฉลาดเชื่อมคนโง่เชื่อมคนรวยเชื่อมคนจนให้มาสอดประสานเป็นหนึ่งเดียวอยู่ด้วยกันได้ด้วยอำนาจแห่งธรรม โดยตัวเราเป็นตัวเชื่อมประสานอยู่ตรงกลาง พอจะเข้าใจถ้าอย่างนี้ได้เราก็จะได้ช่วยกันรักษาศาสนาที่เราจะทำมีอะไรก็ช่วยกันคิดใครมีมันสมองดีๆว่าจะทำอะไรบ้างก่อนที่จะถึงวันออกพรรษา รู้สึกว่าตระกูลใหญ่ๆ ดูในในที่เขาเขียนมานี่มีแต่ตระกูลใหญ่ๆที่ที่จะมาพบมาเห็นความเป็นอยู่ของพระสงฆ์อยู่ในป่า บทบาทก็ดีสถานภาพก็ดีที่เราพูดกันเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในสายตาของมหาชนทุกเมื่อ ยิ่งผู้ที่มีสติมีปัญญา เขาจะมองอย่างแหลมลึก อย่างละเอียดทั้งส่วนที่เป็นคุณทั้งส่วนที่เป็นโทษ เพราะนั้นเราจะทำอะไรให้ให้เขาได้เกิดมโนภาวะนิยัง จิตตังจิตก็ดีใจเขาก็ดีให้เกิดความเจริญ เป็นการให้ทำร่วมกัน ไม่ใช่เป็นเพียงการบอกผมเป็นผู้บอกผู้แสดงท่านอะไรเป็นผู้ให้ ช่วยกันคิดว่าเอ๊ะทำอย่างไรมันจะ เย็นตาเย็นใจให้จิตใจเจริญขึ้นมาก็ให้เกิด อัปปสันนานังปัสสาทายะผู้ที่ไม่มีความเลื่อมใสจะเกิดความเลื่อมใสปสันนานังพิยโยภวายะ เมื่อมีความเลื่อมใสอยู่เป็นทุนจากบิดามารดาดั้งเดิมมาจากวัฒนธรรมพ่อแม่จะเพิ่ม พิยโยภวายะจะเพิ่มความเลื่อมใสรักศีลรักธรรมรักศาสนารักพระสงฆ์องค์เจ้า ควรที่จะสนับสนุนเกื้อกูลให้บุคคลเหล่านี้มีอยู่ในโลกเพื่อ หล่อเลี้ยงธรรมแก่สังคม แต่นี้ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย พวกเราอยู่กันพออยู่ได้แต่ถ้าเปรียบเทียบกับพวกที่เขาได้รับการสนับสนุนมากๆยังห่างไกลกันลิบ แต่มันก็เป็นความดีนะ เราไม่ได้หวังสิ่งเหล่านั้นมันเป็นความดีที่เราปลดปล่อย ไม่ต้องมาสนับสนุนแห่หน้าล้อมหลังกันมากแต่เพียงให้เราได้มีโอกาสเผยแพร่ธรรมแล้วอยู่ได้ อย่างพอดีพองามก็พอแล้ว บางคนอาจจะมีความรู้สึกน้อยใจสักนิด ว่าเอ๊ะ วัดอื่นเป็นยังเขาคือเฮ็ดดีแท้ คนคือมาทำบุญได้เงินดีแท้ เราอย่าไปคิดอย่างนั้นอันนี้เป็นความดีของเราที่เราจะต้องได้รับการปลดปล่อยเขาไม่ผูกพันเรา นี่วัดหนึ่งอยู่ตรงนั้นมีพระองค์เดียว มีโยมมาสร้าง โบสถ์เจ็ดล้านบาท คนเดียวนะเขามาสร้างเจ็ดล้านแต่เมื่อเปรียบเทียบกับเราอยู่กันเป็นจำนวนมาก เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เขาไม่มาสนับสนุนลักษณะเช่นนี้เราอย่าไปน้อยใจมันเป็นความดี เป็นโอกาสดี ที่เราปลดปล่อย ถ้าเขามาผูกมาพันมาอะไรเขาเนี่ยบางทีมันไม่ดีเลย ผมพอใจนะที่มันอยู่อย่างนี้แต่มันก็ ถ้าเขาเกิดมีจำนวนมากมาหลายตระกูลมาเนี่ยเราก็ควรจะให้เขาได้รับคุณค่าทางจิตใจมากกว่าที่เราจะจะได้จากเขาเพราะเราต้องการจะให้เขามากๆเรามีความปรารถนาที่จะเอาจากเขาเพียงเล็กน้อยเพียงอยู่ได้แต่ถ้าเข้ามาเนี่ย เราควรจะให้เขาได้รับมากๆอะไรที่เขาจะได้รับ ผมอ่านดูนั้นมันตระกูลใหญ่ๆ ตระกูลล่ำซำ ตระกูลอะไรต่ออะไรนี่เชอะอ่านในนั้น บุคคลเหล่านี้เขามีทรัพย์สมบัติไอ้ที่มีทรัพย์สมบัติเนี่ยในทางพุทธศาสนา ไม่ได้ยกย่องนะ อย่าลืม พุทธศาสนาไม่ได้ยกย่องความมีทรัพย์และคนมีทรัพย์และก็ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่น ความมีทรัพย์และคนมีทรัพย์ ฟังให้ดีถูกฟังถูกหรือไม่ ไม่ยกย่องไม่ดูหมิ่นเพราะความมีทรัพย์และร่ำรวยทรัพย์ ของบุคคลนั้น แต่พุทธศาสนา จะมองไปที่ว่าเขามีทรัพย์ได้อย่างไร และเขาใช้จ่ายทรัพย์เป็นประโยชน์หรือไม่ และ จิตใจเขาวางท่าทีลงไปอย่างไรกับทรัพย์ของเขา เขาหมกมุ่นสยบมัวเมากับทรัพย์นั้นหรือว่า เขาเป็นนายของทรัพย์ ตรงนี้เราจะให้เขา คนรวยมาถ้าเขามีทรัพย์เราจะบอกให้เขารู้ว่า ทรัพย์นี้มันเป็นอุปกรณ์แก่คุณ ในการที่จะนำไปสู่ความสะดวกสบาย ให้ชีวิตดีงามหรือกระทำสิ่งที่ดีงาม ไปสู่สิ่งที่ดีงามด้วยทรัพย์นี้ก็ได้หรือคุณจะทำบาปทำชั่วคุณจะทำได้มากยิ่งกว่าคนจนๆทำคุณจะเอาทรัพย์นี้ไปจ้างฆ่าใครแกงใครไปทำลายประเทศชาติก็ได้ เพราะนั้นทรัพย์นี่เป็นอุปกรณ์กลางๆตรงนี้เราต้องการให้เขา พระพุทธเจ้าท่านสอนมากๆเลยในเรื่องนี้ คนไม่ใช่จะดี เพราะเขารวยเพราะเขามีทรัพย์สมบัติ เขาจะร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติมากพุทธศาสนา จะไม่ได้ยกย่องเขาไม่ได้ดูถูกเขา แต่จะยกย่องหรือจะดูถูกตรงที่ว่าเขาได้ทรัพย์มาอย่างไร เขาได้มาอย่างถูกต้องชอบธรรมหรือคดโกงมา และเขาใช้ทรัพย์เนี่ยเป็นประโยชน์ เพื่อปิดกั้นกระแสความชั่วเอื้ออำนวยต่อการกระทำคุณงามความดีสนับสนุนเกื้อกูลกิจกรรมที่จะทำให้พัฒนาทางสติปัญญาแก่สังคมแก่ชุมชน และตัวเขาเองไม่หมกมุ่นสยบในทรัพย์ที่เขามีจนเป็นเหตุให้เกิดการเข่นฆ่าทำลายกันด้วยการรักษาหวงแหนทรัพย์นั้นที่ขัดผลประโยชน์และฆ่ากันถ้าเขาทำได้อย่างนี้ พระพุทธเจ้าถือว่าถ้าคนอย่างนี้มีทรัพย์ถือว่าสังคม รวยไปด้วย ในขณะเดียวกันถ้าเขามีทรัพย์รวยเพื่อจะรวยและทำให้สังคมซูบโทรมลงคนจนยิ่งอยู่ลำบากถ้าคนนี้รวยขึ้นมา นั่นเป็นการกระทำผิดมากต่อทรัพย์ และสุดท้ายมันจะเป็นผลย้อนคืนกลับมาสู่ตัวเขาเองและสังคม สังคมจะปลดเขาออกมาจากเศรษฐี สังคมอาจจะลุกฮือขึ้นมาต่อต้านเผาบ้านเผาเมืองเพราะความรวยของคนนี้ทำให้สังคมซูบโทรม อันนี้เราจะให้เขาได้หรือไม่เป็นหน้าที่ของพระในศาสนา บ่แม่นอาตมามีความรู้สึกยินดีมากนะโยมที่มาถวายมากๆแล้วก็ให้พรเลิศลอยเลยก็หลงละเลงไปด้วยกัน อีตรงเนี้ย เราต้องการให้เขาพร้อม ถ้าเข้ามาที่นี่ให้จิตใจเขาพร้อมที่จะได้ยินได้ฟัง ก่อนที่เขาจะพร้อมนี่เขาจะต้องเกิดภาวะนิยัง มโนภาวะนิยังใจเขาเจริญซะก่อนเขาอาจจะเดินไปเห็นเออพระสงฆ์องค์เจ้าสงบเสงี่ยมนะสะอาดสะอ้านนะที่อยู่มันไปถึงเสียงคุยกันโจ้แจ้โจ้แจ้ โอ้เฮียเบิดเลยโจกโจกเลยบาดนี่ศรัทธาโปรยไปกับสายลมอะไรคุยกันเหมือน ฆราวาส โจ้แย่โจ้แย่ถ้าเราอยู่ด้วยกันจำนวนมาก แต่เงียบ นั่นจะทำให้เกิดมโนภาวะนิยัง ผมอยากจะบอกพวกท่านทั้งหลายว่ายิ่งเงียบในจำนวนมากนะยิ่งมีพลัง หมอแม่มาจ้อแย่จ้อแย่จ้อแย่ดิ พระเจ้าอาชาติศัตรูนะ ผมจะขอเล่าก่อนจบ พลังของความเงียบของความสงบเนี่ยกล่อมให้เกิดคุณงามความดีได้มาก พระเจ้าอาชา